โอ๊ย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 
หืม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 
โอ๊ย
อู้ปลาถอย
ดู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 
เล่นกี่ต้ม
มาวะ <laughs> สิไปไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ช้างน้อยมีอ่างน้ำเล่นส่วนตัวนะคะ แม่แม่ดูค่ะ มีสระน้ำส่วนตัวนะคะ ตอนไหนจะมาปล่อยผมเนี่ย พ่อเปา มาปล่อยผมเลย อ้าวไปกินนมแล้ว เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย โอ้ย มาเติมพลังก่อนครับ เติมพลังก่อน อะจุ๊บจุ๊บแม่อะจุ๊บจุ๊บแม่ แม่ครับ ผมขอเติมพลังแน่เด้อ อุ้ยดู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 รอยรอยเล่นนะคะ รอยเล่นน่ะ ดินโคลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุ๊บแก้มจุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม พ่อเปามาปล่อยผม ผมพร้อมป่วนแล้วผมพร้อมป่วนแล้วครับ มาแล้วปล่อยผมเลยพ่อเปา
มากินน้ำ
<laughs>
โอ้
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับแม่แม่ก่อนเร็ว หืม น้ำมานี่เปิดลูกเอ้ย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 น้ำก็มาไหลครับ น้ำมาไหลน้ำมาไหล น้ำมาไหลพ่อ โอ้โห อะปุ้ง <laughs> น้ำมาไหล ดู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 ดน้ำน้ำไม่ไหล เฮ้ยอย่าล่มเชียเราครับนี่เฮ้ย
เล่นเล่น
โอ้ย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  คุณแม่ว่าเอามาเอาน้ำมาอืมฉันจะกิน
มามา มา
ฉันจะกิน น้ำยังไม่เปิดเลยคุณแม่ เปิดน้ำให้หน่อย
มามาเออ
เปิดน้ำ
เออ มาอีกมาอีกมามาเออ มาลงมาเออ เอา
เปิดแล้ว ขอบคุณแม่เย็นครับเปิดน้ำให้ขอบคุณนะครับ ดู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 หยาดไปแล้วคุณอาเป้า ดึงสายยางแม่ไปแล้วหนุนดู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  ตัวป่วน ดูดู จักบาทชะบ้าเหรอ พ่อเปา พ่อเปาจักบาทเลยชะบ้านี่เหรอ
ไปเร็ว เออ
ไปแล้ว
บ่เล่นบ่เล่น จะไปเล่นไปหยัง
เล่นไม่ได้นะย่านะตีเลยนะ
เออ
ตีเลยนะ
เอา เดี๋ยวมาตีกันเนี่ยตัว
แมน
เปิดเลยเปิดเลยเลย ไป
โอ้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 ทำทาซื่อๆกับญาติเนาะมิ่ง โอ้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 
หืมหืมหืม อู้มาถอย
ดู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 มาวะพ่อเป๋าผมไม่ได้ย่านเด้ ผมไม่ได้ย่านเด้มาวะมาวะมิ่งว่า
ว่านนี่
คุณแม่เล่นขี้ต้มแล้วมิ่ง
เอาอีกแล้ว
คุณน่ะอือไปใส่ไปใส่ไปใส่
อย่าดื้อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ยมันหวานไหมขอกินก่อนนี้
ขอกินนะครับนี่
ยั่วไหม
อืม บอกให้ผมแน่พ่อเปา
คุณแม่ไปเล่นขี้ตมน้องคุณแม่พุ่นน่ะ แหม
ผมจะกินกล้วยเนาะ ผมจะกินกล้วยครับ
ไปไปปวนไป
<coughs> ช่วยพ่ออ้วนเร็วไปเร็ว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  ช่วยพ่ออ้วนเร็ว
เอี้ยยังปวนอยู่บ่นี่ ไปอาบน้ำอาบน้ำคุณแม่มันท่านเหนียวอยู่ เอา อือ อือ คักขนาด
ทำอะไร หึ
เกียบอย่างเดียวอะ
ทำอะไร หึ ดูดูดูตูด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 
ปวนปากมาทางค่อยเนี่ย
ปิ้ว
ปากมาทางค่อยเนี่ย
ผู้ใดมาจับดากผมเนี่ย ไปเล่นน้ำกับแม่ไปเล่นขี้ตมกับแม่ไปแม่เล่นขี้ตมอยู่เร็ว
มามามา เออฮะบักสมหน่อยลิงไปถึงมาพี่ มามาแม่ มาพี่ มามา มา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มา มามา
โอ้ยอาบน้ำให้คุณแม่เด้อพุ่นน่ะ
มา
เต็มตัวแล้วขี้ตมคุณแม่ อาบน้ำให้คุณแม่ด้วย
มา เฮ้ย มาไป แม่แม่
เป่าเป่าเป่า เสร็จละ
มาเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เพื่อน
จอบอย่างเดียวเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะดูท่าทางค่ะ
แน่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 
ผมจะกินกล้วยเนาะ
ใจเย็น
ผมจะกินกล้วยเนาะ
รอคุณแม่ก่อน
รอคุณแม่ก่อนไปไปเอาคุณแม่มานำไปเร็วๆ
ไปเพื่อนแม่ไปหาแม่ก่อนไปแม่มาก่อนไป มา
ไป
มามา มา เบื่อแม่ก่อน บ่ไปเอื้อนแม่ที่ไหน
อืม
เฮ้ย
ไปรับแม่มากินด้วยแล้วปุ่นน่ะคุณแม่โอ้โห ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อสิย่างไปใส่นี่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อ่ะโอ้ยจ้าของใจข่อยไม่ถึงคน
จอบลอยไปหาพี่ดาวอีกเด้
เลิกกู ป้าถอย ป้า ถอยไป ถอย ถอยไป ป้า
โอ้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 
แม่ เอา
อยู่หลังไม่ได้เลยนะคะนี่ไปแล้ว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  สิไปไหน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ดูมองคุณโอ้โหคุณแม่
ผูกข้อใส่แม่ก่อน บ่ได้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 
ดูคุณแม่สิคะนี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มวนคุณแม่ว่าสนุกมากอือ สนุกสนุก ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รอชมคลิปหน้าด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ
อ่ะถอยมาถอยมา
สวัสดีค่ะ